สวัสดีครับ พบกับ อ้ายเอิ้ล Channel นะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้พามาอัปเดตเบิ่งสวนนะครับ สวนที่ติดห้วยลำพันชาดนะครับ มาบุกเบิกตอนนี้ก็ ลงบักพริกไปแล้วครับ หลายพันต้นครับ อืมอันนี้ซุ้มนี่ปลูกทดลองเบิ่งครับ ปีแรกจะเป็นจั่งใด เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศครับ นี่ มันจะเป็นแหลมติดน้ำครับ บรรยากาศดีครับ ครับ ที่ประมาณเกือบสิบไร่ครับ แล้วก็ว่าจะลงบักพริกลงหยัง ปลูกปลูกพวกผักพวกหยังนะครับ เรื่อยๆ นี่พายางเลาะเบิ่งครับนะครับน้ำสายห้องนี่ปลูกเป็นบักพริกกับบักเขือเคี้ยไว้ครับ นะครับบักเขือเคี้ยหรือว่าบักเขือเทศนะครับ นี่ ดินงามครับอยู่นี่ เขือเคี้ยก็ลงไปประมาณเกือบพันแล้วครับ เกือบพันกว่าต้น ครับปลูกเป็นคันบันไดแบบนี้เลย เดี๋ยวต้องมารอเบิ่งครับว่าผลผลิตสิเป็นจั่งใด ครับน้ำ สายห้วยสายห้องนะครับใส่ไปเบิดแล้ว เอากระเจียวเครื่องสูบน้ำมาตั้ง สูบน้ำหดครับ รอเบิ่ง อันนี้ก็บุกเบิกก็ยังพอละเปลี่ยนปานใดครับ ต่ออยู่ค่าก็ ถือว่าเหลือหลายต่ออยู่ แล้วก็ค่อยๆเอาออกไป พาเลาะชมครับ เอาบักพริกเบี้ยพริกน้อยก็ลงไป เกือบพันกว่าต้นครับ ขนาดสีได้ผลดีครับ ดิน บุกเบิกใหม่ อาจจะงามดีอยู่ ได้การเลย อากาศดีครับอย่างนี้ก็จะเป็น ฝั่งหนึงก็จะเป็นติดห้วย บรรยากาศนี่สุดยอดเลย แล้วก็เฮ็ด กระท่อมเฮ็ดหยังนะครับไว้แต่ มันเป็นหม้องพักผ่อน นี่มีแต่คุ้มบักพริกเบิดเลยครับ บางต้นก็ตายครับ เดี๋ยวเราซ่อมทีหลัง เอามาซ้ำ พริกมะเขือเทศครับ แถวใต้นี่จะเป็นมะเขือเทศครับ แล้วก็มีพริกมีหยังแกม พู้นล่ะครับปลูกพริกไปจน สุดพู้นล่ะเกือบพันต้น แล้วมันก็เอามาลงอีกครับ อนาคตอาจจะได้จ้าง คนดูแล นะครับน้ำบ่อึดครับน้ำห้วยอีกฝั่งหนึ่งก็ติดแม่น้ำลำพันชาด คือว่าเป็นที่ที่ สวยงามครับตรงนี้ อืมตะลุมบักพริกครับน้ำขอบนี่ตรงนี้ที่เหลือก็สิ ปลูกเป็น ผักนะครับ ผักพืชสวนสวนครัว ต่างๆวางแผนไว้โซนนี่ก็สิเป็นสวนผลไม้ครับเดี๋ยวเอา ขนุนเอาบักซีดาเอาผลไม้ต่างๆนะครับที่มันกินได้มาลง อืม เอาเสียดให้เป็นป่าครับ ป่าเขาสร้างเองนี่แหละครับ มันก็เป็นป่าดั้งเดิมครับ พวกนกพวกหยังกะหลาย พอได้ฟังเสียงอยู่ครับ นี่ก็ ห้ามคนยิงนะครับ เพราะว่าเราก็ อนุรักษ์ไว้ ครับก็สิมีแห้งแหน่ครับหดน้ำ บ่ทันเดี๋ยว นี่ก็เอา เครื่องสูบน้ำมาแล้วก็จะมา ใส่สปริงเกอร์หด นี่น้ำมันต์กับบักพริกเบิดเลยครับนี่ เรามารอชมเบิ่งผลงานทำสิออกมาเป็นจั่งใด นะครับเป็นห้วยบรรยากาศดีพูนครับนกกระไร ครับผมเดี๋ยวติดตั้งเครื่องก่อน โอเคครับผมตอนนี้ก็ ตั้งเครื่อง หดน้ำครับผมครับสปริงเกอร์ใหญ่ ขนาด พอนิ้วสองครับ ที่จริงปั๊มตัวนี้มันเป็นขนาดสองนิ้วครับเดี๋ยวอันนี้ทดลองนิ้วสองเบิ่งก่อน เดี๋ยวจังสิลอง เอาหัวสปริงเกอร์สองนิ้วมาใส่ลองเบิ่งครับมันจะทรงได้แห้งขนาดไหน ระยะมันก็ได้ประมาณ ไกลเติบอยู่ครับคันเร่งเครื่องแห้งนี่ก็ได้ประมาณยี่สิบสามสิบเมตรอยู่ครับแต่ว่ามัน มันสิแพ้เครื่องโพดเปลืองน้ำมันพร้อม นี่ก็สำรองไปก่อนครับบ่ทันละมีทุนเฮ็ดโซลาร์เซลล์ถ้ามีโซลาร์เซลล์ครับมาติดยายไว้เบิดนี่ก็น่าสิโอเคครับ นะครับประมาณสิบกว่าไร่ตอนนี้เราเอาเลาะสายห้องกันครับ แต่อนาคตอาจจะติดใส่เรือครับขี่เรือหดออก ครับปลูกพริกปลูก มะเขือเทศครับน้ำนี่ตอนนี้ลงพริกไปประมาณพันกว่าแล้วครับพันกว่า ต้น ราคาบ่รู้ว่าเป็นยังไงครับก็บ่เป็นหยังครับมีแผนสำรองเขาก็สิแปรรูปเขามีหม่องแปรรูปอยู่ครับ เรามีพริกพัน หนึ่งครับเดี๋ยวจะลองทอดลองเบิ่ง น่าจะ โอเคดี ครับระบบน้ำ ก็อนาคตอาจจะ เพิ่มเลเวลขึ้นไปครับอาจจะใส่ตัวสองนิ้วสามนิ้วขึ้นไปครับ ถ้าน้ำเฮาบ่อึดครับเฮามีน้ำทั้งสองฝั่ง นะครับเป็นฝั่งห้วยกับอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแม่น้ำลำพันชาดครับพู้นทาง ที่เป็นที่ยาวครับ กว้างครับประมาณ เกือบยี่สิบเมตรครับ ยี่สิบสามสิบเมตรประมาณครับ ถ้าตอนนี้เราเร่งเครื่องเดินเบาก็สิน่าสิได้อยู่ แต่ละจุดเนาะน่าจะ ห้าเมตรหกเมตรได้อยู่ครับแต่ละจุด พอทดสอบเบิ่งแล้วถ้าเรายิงไกลเนี่ยมันจะ นานซุ่มแต่เพราะว่าทางพุ่นเราก็ยังบ่ทันใช้ประโยชน์หลายปานใดเดี๋ยวก็ รอฝนตกอาจสิเอามันมาใส่ไว้ก่อนครับแต่ว่าเลาะสาย ห้วยสาย ข้างห้วยข้างแม่น้ำนี่เราสิเป็นปลูกผักปลูกพริกปลูกบักเขือบักแตงปลูกซุอย่างแหละครับ แล้วก็รอติดตามเบิ่งครับ เนี่ย ก็ถือว่าซุ่มดีครับ จุดละประมาณสามสิบนาทีครับ ก็ซึมลึกตอนนี้ดินแห้งๆสิครับนี่เป็นดินแห้ง แห้งเป็นผงเป็นทรายจังซี่เลยครับ แห้งแค่เดียวครับขุดลงไปบ่มีหม่องซุ่มเลยนี่ ว่าดินอยู่นี่เป็นดินงามครับแต่ว่ามันขาดแต่น้ำบัดนี้เราก็ได้ เฮ็ดระบบน้ำก็น่าจะโอเคผักเราก็น่าสิงาม อุ้ยเย็นดีครับ อายน้ำ จานดีครับจานดี ลงทุนรอบนี้ก็ประมาณสี่ห้าพันครับซื้อ เครื่องสูบน้ำซื้อสายยางซื้อหัวสปริงเกอร์ตอนนี้มาทดลองหัวหนึ่งก่อนก็ ถือว่าประสบผลสำเร็จดีแล้วก็สิ มีโครงการขยายเพิ่มครับนี่ครับฝังหลักไว้ ตามนี้ครับ พูนล่ะครับที่ก็ฮอด ต้นคำสาพุ่นนะครับ คำสาใหญ่พุ่นล่ะ ฟังนี่ก็ยาวออกพี่ครับพุ่น สุดแหลมสุดห้องพุ่นล่ะครับนะครับแม่น้ำที่เหลียวเห็นนะครับ เป็นแม่น้ำ โดยที่มีเป็นห้วยแง่เข้ามาครับพื้นที่นี่ก็ถือว่าสวยงามดีครับ เดี๋ยวปรับปรุงเรื่องหญ้าเรื่องตอยูคาได้นี่ก็ ถือว่าสุดยอดแล้วครับ แล้วก็ค่อยๆปรับไปโครงการก็ประมาณสามปีมันก็น่าจะโอเคครับที่มีบางหม่องครับที่เป็น ดินทราย แต่ทรายก็เป็นทราย บ่แม่นทรายล้วนนะครับเป็นทรายละเอียด ก็รอติดตามชมเบิ่งนะครับตอยูคายังยังหลายอยู่ครับที่เที่ยวเห็นนี่ครับมันเริ่มปงแล้ว แล้วก็สิหาวิธีกำจัดมันโดยที่บ่ใช้สารเคมี แต่บ่รู้ว่าสิเอามันอยู่บ่ แล้วก็รอติดตามเบิ่งครับ